สนับแข้งมีไว้ทำอะไรโคตรจะเกะกะเลยอะเวลาเอามาวางตรงหน้าแข้งแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันถูกคิดค้นมาอย่างดีนะครับที่มาที่ไปของสนับแข้งมันมีมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วมันมีไว้เพื่อทำอะไรกันแน่มาไขข้อข้องใจนี้กันในชาวเน็ตถามขอบสนามตอบครับทุกคนเคยมีของที่ตัวเองไม่ชอบไหมครับแต่ก็ต้องใช้อย่างเช่นการที่เราจำเป็นต้องพกเงินสดในวันที่โลกนี้เต็มไปด้วยการจ่ายเงินแบบ cashless เนี่ยผมว่ามันก็ดูเกะกะใช่ไหมครับนักฟุตบอลเองก็มีสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบครับแต่ก็ต้องใช้เหมือนกันนั่นคือสนับแข้งคำถามคือทำไมนักกีฬาฟุตบอลถึงจำเป็นต้องใช้สนับแข้งครับแล้วจุดเริ่มต้นมันมาจากตรงไหนอย่างแรกครับเราต้องย้อนไปดูก่อนว่าจุดเริ่มต้นของสนับแข้งเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงสนับแข้งถูกเริ่มใช้ครั้งแรกในปี 1874 ครับโดยแซมวินโดเซนนักเตะของทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งแต่แซมเนี่ยเขาไปเห็นว่าตัวเองและเพื่อนร่วมอาชีพหลายคนเนี่ยมักจะมีอาการบาดเจ็บหลังจากการเข้าปะทะบริเวณหน้าแข้งอยู่เสมอทำให้เขาลองมองหาไอเทมชิ้นใหม่ที่สามารถใช้ป้องกันหน้าแข้งของเขาได้และด้วยที่ตัวเองเนี่ยเป็นนักคริกเก็ตครับเขาจึงลองเอาสนับขาของตัวเองมา test ในสนามซ้อมปรากฏว่ามัน work ครับสนับขาอันนี้สามารถช่วยป้องกันแรงกระแทกได้แต่ก็ติดปัญหาที่ว่ามันใหญ่เทอะทะเกินไปถ้าจะเอาไปใช้ในสนามฟุตบอลแต่แซมก็เลยตัดสินใจนะครับโมสนับแข้งชิ้นใหญ่เนี่ยให้มันเล็กลงมาเล็กลงมากพอที่สามารถยัดลงไปในถุงเท้านักบอลได้ซึ่งตอนแรกเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยก็ขำแล้วก็มองว่านี่คือสิ่งไร้สาระแต่ว่าเวลามันพิสูจน์ครับว่าการใช้สนับแข้งอันนี้มันช่วยลดอาการบาดเจ็บได้จริงหลังจากนั้นครับทุกคนก็เริ่มหันมาใส่สนับแข้งกันมากขึ้นกลับมาที่คำถามทำไมนักกีฬาฟุตบอลถึงจำเป็นต้องใส่สนับแข้งครับคำตอบง่ายๆคือมันช่วยลดอาการบาดเจ็บจากการเข้าปะทะตามจุดประสงค์ที่ตาแซมแกมองไว้ตั้งแต่แรกครับเพราะว่ากระดูกบริเวณหน้าแข้งเนี่ยเป็นกระดูกที่เปราะบางเนื่องจากว่ามีกล้ามเนื้อห่อหุ้มน้อยครับและถ้าโดนสตั๊ดหรือว่าการเตะบอลอัดเข้าไปแรงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่กระดูกบริเวณนั้นนะครับจะมีโอกาสร้าวหรือว่าหักได้จนทำให้ปี 1990 ครับฟีฟ่าจึงออกกฎใหม่มาว่าถ้าใครลงสนามในเกมทางการคุณจำเป็นต้องใช้ไอเทมชิ้นนี้ในตลอดการแข่งขันครับและผลตอบรับกับเรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างก็หลังกฎนี้ออกไปครับผลลัพธ์ก็ออกมาเป็น2ฝั่งฝั่งหนึ่งโดยเฉพาะตำแหน่งตัวรับเนี่ยก็มองว่าการมีสนับแข้งเนี่ยช่วยลดอาการบาดเจ็บจากการเข้าปะทะได้จริงแต่อีกฝั่งหนึ่งจากตำแหน่งตัวรุกก็มองว่าการมีสนับแข้งเหล่านี้เนี่ยทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถขยับตัวได้อย่างอิสระลดความคล่องตัวทำให้หลายครั้งครับเราเห็นนักเตะหลายคนใช้สนับแข้งจิ๋วเพื่อหลบเลี่ยงกฎเกณฑ์ของทางฟีฟ่าอันนี้ครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงการมีสนับแข้งช่วยเรื่องความปลอดภัยได้จริงหรือเปล่าเพื่อนๆมีสนับแข้งกันบ้างหรือเปล่าเวลาเล่นฟุตบอลเนี่ยแล้วใช้ได้จริงไหมมันลดอาการบาดเจ็บจริงไหมคอมเมนต์มาบอกเกมเองกันหน่อยนะครับส่วนถ้าคุณยังมีคำถามไหนที่อยากถามถามมาได้เลยครับเพราะถ้าชาวเน็ตถามขอบสนามจะมาตอบครับ